สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในชีวิตของเราทุกๆวัน พระเจ้าทรงดูแลเราไม่ให้ขาดสิ่งจำเป็นใดๆ แต่หลายครั้งที่เรามีปัญหาเกินกว่าจะเยียวยา พระเจ้าทรงช่วยเหลือเราด้วยความยิ่งใหญ่ ความอัศจรรย์ของพระเจ้าเกิดขึ้นเสมอในชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอเพียงเราเชื่อฟังทำตามพระองค์ ทุกอย่างดีแน่ๆครับ พระธรรมโยชูวาบทที่หก ข้อ สองถึงห้า พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่า ดูแน่ เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือของเจ้าแล้ว ทั้งกษัตริย์และพวกนักรบกล้าหาญ พวกเจ้าจงเดินขบวนรอบเมือง คือให้พวกทหารวนรอบเมืองหนึ่งครั้ง เจ้าจงทำเช่นนี้หกวัน ให้ปุโรหิตเจ็ดคน ถือแตรเขาแกะเจ็ดคันนำหน้าหีบ และในวันที่เจ็ดนั้น พวกเจ้าจงเดินรอบเมืองเจ็ดครั้ง ให้ปุโรหิตเป่าแตรไปด้วย และเมื่อเขาเป่าเขาแกะเป็นเสียงยาว พอเจ้าได้ยินเสียงแตรนั้น ก็ให้ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องขึ้นด้วยเสียงดัง กำแพงเมืองนั้นจะพังลงราบ และประชาชนจะขึ้นไป ทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตน พี่น้องครับ พระเจ้าทรงให้ยุทธวิธีการรบที่แปลกที่สุดนะครับ คือไปเดินวนเงียบๆหกวัน และในวันที่เจ็ดให้เดินวนเจ็ดรอบ ให้ปุโรหิตเป่าแตรไปด้วย เมื่อครบเจ็ดรอบแล้ว ให้ประชาชนโห่ร้อง กำแพงที่สูงใหญ่นั้นจะพังลง พระเจ้าตรัสสั่งโยชูวา โยชูวาก็เชื่อฟังนะครับ โยชูวาเรียกปุโรหิตมาสั่งแบบที่พระเจ้าสั่งครับ ในพระธรรมโยชูวาบทที่หกข้อสิบสอง โยชูวาลุกขึ้นแต่เช้า และพวกปุโรหิตก็ยกหีบแห่งพระยาเวห์ขึ้นหาม โยชูวาทำตามคำสั่งของพระเจ้าทุกประการ และด้วยความเป็นนักรบ เขาเพิ่มความระมัดระวังอีกนิดนะครับ โดยมีทหารถืออาวุธเดินนำหน้า และกองระวังหลังก็เดินอยู่ข้างหลังหีบแห่งพระยาเวห์ เขาทำแบบนั้นอยู่หกวันนะครับ ในวันที่เจ็ดพวกเขาก็ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ พวกเขาเดินบนรอบเมืองอย่างเคยนะครับ ในพระธรรมโยชูวาบทที่หก ข้อสิบหก และสิบเจ็ด ในครั้งที่เจ็ด เมื่อปุโรหิตเป่าแตร โยชูวาบอกประชาชนว่าจงโห่ร้องขึ้นเถิด เพราะพระยาเวห์ทรงมอบเมืองนั้นให้ท่านแล้ว เมืองนั้นและทุกสิ่งในเมืองนั้น เป็นสิ่งที่ต้องทำลายถวายแด่พระยาเวห์ เว้นแต่ราหับ หญิงโสเภณีกับทุกคนที่อยู่ในบ้านของนางจะรอดชีวิต เพราะนางได้ซ่อนผู้สื่อสารที่พวกเราใช้ไป พี่น้องครับ พระเจ้าทรงมีวิธีที่สมองของเราไม่อาจจะเข้าใจได้นะครับ แต่สิ่งที่เกินความเข้าใจนั้นเรียกร้องให้เราเชื่อฟังและทำตามพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับ พระเยซูตรัสไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อสี่สิบว่า เราบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเธอเชื่อก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องครับ ขอเพียงเราเชื่อ เราจะได้เห็นความอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ขอให้เราเดินไปกับพระองค์ด้วยความไว้วางใจ ไม่ต้องกลัว แต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับเรานะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ เราไม่อาจจะเข้าใจพระองค์ได้เพราะเราเป็นมนุษย์ที่พระองค์สร้างขึ้นมา แต่เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์สถิตอยู่กับเรา และนำหน้าเราเสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่พระวิญญาณของพระองค์จะทำให้หัวใจของเรายอมเชื่อฟังทำตามสิ่งพระองค์บอก แม้ว่าสิ่งนั้นเราจะไม่เข้าใจก็ตาม แต่เราเชื่อว่าการเชื่อฟังพระองค์นั้นจะทำให้เกิดผลดีที่สุดในชีวิตของเรา ขอทรงโปรดเมตตานำเรา เราจะเห็นความยิ่งใหญ่และความอัศจรรย์ของพระองค์ผ่านทางความเชื่อที่เรามีในพระองค์ ขอทรงโปรดนำด้วยพระเจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ